เฮ้ย ท่านผู้ชมวันนี้ วันนี้นะเราเจอต้น Ember Lily ขายแล้วครับ ซึ่งเมื่อเช้าก็เจอรอบหนึ่งแล้วนะ ก็จะเป็นช่วงประมาณ เอ่อ ประมาณเออบ่ายโมงไม่ก็บ่ายสองนะฮะ นี่ต้นลิลลี่ขายแล้วครับ ตอนนี้คลิปนี้เราน่าจะมีสองต้นนะ ตอนแรกเข้ามาเปิดคลิปนึกว่ามันจะไม่ขายนะ โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงเราซื้อเลย โอเค โอ้โห เฮ้ย อะไรเนี่ย เข้ามาแบบ งงๆ แล้วก็มีอันนี้สองอันเลยเหรอ วันนี้กะกะจะอัดคลิปแค่ต้นเดียวนะ เนี่ยผมก็เคลียร์สวนเลยเรียบร้อยแล้ว นะนะวันนี้เราจะมาปลูกต้น Ember Lily กัน ซึ่งเราจะมาดูกันว่าราคามันผลหนึ่งต่อ เท่าไหร่ อยากรู้ไหมว่าดอกหนึ่งจะได้เท่าไหร่นะ อยากรู้จริงๆ ระหว่างนี้เราก็เก็บผลไม้แล้วกัน ก็ตังก็ยังคงเหมือนเดิมนะใครเข้ามาเนี่ยเพิ่งสังเกต อ๋อป๊อปไข่เนาะ <laughs> ไข่เนาะเข้ามา โอเค ก็นะครับ หลังจากวันที่ไม่ได้อัดคลิปมานานก็ มีต้นคอนมาด้วยนะ มีต้นข้าวโพดนะครับ ที่เป็นสุ่มเอ่อ super seed นะ ได้ต้นข้าวโพดเฉยเลย ซึ่งเกลือจะจัด เกลือจะจัดเลย เกลือจะจัดนะอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเริ่มเริ่มโตแล้ว เริ่มโต เอ้ยทำไมเป็นดอกทองคำวะ หรือมันเป็นสีอย่างงี้เหรอ ไม่น่านะ ทองคำปะ มันเป็นทองคำหรือเปล่า อะไรเนี่ย อันอันนี้มาดู time time-lapse เหรอ time-lapse นะรดน้ำรดน้ำเพิ่มมันหน่อย เฮ้ย วันนี้อ่าก็มี dragon fruit ด้วยนะ เห็นตอนวันก็ไอ้ candy ไอ้ไม่ใช่ไอ้ candy ต้นถั่วขายอีกต้นหนึ่งเอาเดี๋ยววางต้นแก้วมังกรตรงนี้ก่อน วันนี้สต็อกอย่างดีอ่ะ โหเข้ามาเอออะไรวะเนี่ย เอ้ยอันนี้เกมมันไม่โหลดเป็น parkour น่าจะเป็น parkour ที่เขาสร้างเองปะ ส่งนี้น่าจะใช่ เฮ้ย เอาเขาเก็บผลไม้ของเขาไปแล้วอ่ะ อันนั้นอ่ะ แต่เมื่อกี้ เราเห็นผลไม้ดิสโก้ไปด้วย โอเค ไม่เป็นไร โอ้ตอนนี้ กำลังรุ่งเรืองสวนกำลังรุ่งรุ่ง โอ้ โอ้ยเอาแล้ว เอาแล้ว เริ่มมาเป็นดอกสีทองแล้ว อืม ดอกไม้นี้หวังว่าจะขายได้อันละแสนนะ อ่า ราคาตั้งสิบห้าล้านแล้วอ่ะ สิบห้าล้านมันก็ ต้องทำราคาได้ดีหน่อย อย่างน้อยขอให้มันทำราคาได้ดีกว่า Moon Mango ดูดิ ต่ออัน Moon Mango ได้เท่าไหร่อ่ะ ก็ ประมาณนี้นะ เอ้ยกระแสนี่ เออก็ดีก็ดี เออแสนแสน แต่เนี้ย หลักแสนมา ขอขอให้ได้หลักแสนด้วย แสนสองแสนอะไรเงี้ย แสนสองแสนอะไรประมาณเนี้ย ถือว่าดี อันนั้นคือถือว่าดีเพราะว่าถ้ารอให้มันติดเอฟเฟกต์มันก็จะดีดีกว่าเดิม โอ้ย ออกคนมันออกเกมทีนึงโคตรแหลกเลยอะ โอ้ อืม อันนี้ก็จัดสวนใหม่นะ ให้ถั่วมันอยู่รวมๆกันเนี่ยสามต้นเนี่ย <laughs> อัดๆกันในนี้แหละ ต้นถั่ว หลังจากที่ไม่ได้นี่นาน อะไรขายเนาะอุ้ย แคนตัส แคตตัส โอ้ โอเค อืม ก็ค่อนข้างที่จะดีเลยฮะ โอเค ท่านผู้ชมเดี๋ยวตัดภาพไปตอนที่ เอ่อ ดอกเอมเบอร์โตเลยกัน มาด้วยนะฮะ มา ตอนนี้ต้นเอมเบอร์ผลไม้ก็โตไปเป็นที่เรียบร้อยเต็มใบด้วย
นี่ได้ จ้าดูขอเปิดคนเก่าหน่อยดื้อขอให้ได้แมงป่องนะลูกได้แมงป่องถือว่าดีมาก
ติดโก ได้แมลงป่อง โอเค มาเดี๋ยวเอามาขายดีกว่า นี่ ติดโกซะด้วยอะ ติดโกซะด้วย ของดีเลยทีนี้ มีแบบติดสถานะ สองก็มีนะ หนึ่งต้น โอเค เดี๋ยววันนี้ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะ